กระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เกม MMO RPG ที่สร้างจากนิยายกำลังภายใน เกมที่จะพาทุกคนไปท่องโลกยุทธภพเข้าสำนักต่างๆ มีความแฟนตาซีและมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น มีระบบต่อสู้ที่รวดเร็ว มีระบบ auto ด้วย เอฟเฟกต์ CG ต่างๆ อลังการมากๆเลยครับ มาพร้อมกับระบบมากมายไม่ว่าจะเป็น PVP ระบบกิลด์ระบบ trade ระบบรายวัน คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักเกมนี้กันเบื้องต้น และสรุปมาเป็น 9 สิ่งเริ่มต้นสำหรับเกม swordsman3 หรือกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเกมมานำเสนอเพื่อนๆอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจไม่แพ้เกมอื่นๆเลยเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆ
尔等擅闯将军府，
แล้วก็ใครชอบแนวแบบนิยายจีน
其罪当诛。
เข้าไปยังสำนักต่างๆ ใครเคยได้ยินสำนักเส้าหลินบูตึงอะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน มีความน่าสนใจยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดมาเล่นเนี่ยมีอะไรน่ารู้บ้าง ผมสรุปมาเป็น 9 หัวข้อ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาที่ระบบแรกกันนะครับกับการสร้างตัวละครนะครับโดยเกมนี้เนี่ยการสร้างตัวละครเขาจะแบ่งออกมาเป็น 5 ธาตุด้วยกัน และแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีสำนักของตัวเองอยู่ในนั้นครับมาเริ่มกันที่ตัวของธาตุแรกกับธาตุไฟอย่างเทียนเหลินครับสำหรับเทียนเหลินสำนักนี้นะครับจะเป็นสำนักแห่งนักฆ่าสายจู่โจมที่ใช้ดาบคู่จะมีความคล่องแคล่วในสนามสูงครับเคลื่อนที่แบบชึบชับชึบชับเน้นการล้วงไปทำลายศัตรูแนวหลังเคลื่อนที่ไปหาศัตรูในระยะไกลๆแบบนั้น ลอบสังหารปั่นป่วนเก่งมากๆในเรื่องของการทำ PVP ต่างๆครับสำหรับอาชีพนี้ โดยระบบการเลือกอาชีพเนี่ยก็จะมีการเลือกตัวของเพศได้ด้วยนะครับยกเว้นแต่ว่าบางสำนักเนี่ยก็จะเลือกได้แค่เพศเดียวนะอย่างอันนี้ก็จะมีทั้งให้แบบผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยครับ ถัดมาอีกหนึ่งสำนักนะครับกับพระกยาจกพระกยาจกเนี่ยเขาจะใช้กระบองไม้เท้าแบบนั้นในการต่อสู้นะครับจะเป็นอาชีพกึ่ง tank กึ่ง damage มีความสามารถในการเอากระบองเนี่ยตีเป็นวงกว้าง และเป็นสายที่ค่อนข้างสมดุลครับทำ damage ได้อึดได้แล้วก็มีความสามารถในการควบคุมศัตรูด้วย หรือว่าการติด CC ศัตรูนั่นเอง เรียกว่าเป็นตัวละครสายแบบกลางๆในทุกๆ แบบพระกยาจกเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ มาต่อกันที่ธาตุดินนะครับสำหรับสำนักบูตึงกันบ้างครับผมสำหรับสำนักบูตึงจะเป็นนักสู้สายสมดุลมีความโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีที่แม่นยำครับนอกจากนี้คนของบูตึงเนี่ยเขายังเก่งในเรื่องของการทนทานต่อความเสียหายด้วยเนาะมี skill สนับสนุนทีมต่างๆ โดดเด่นในเรื่องของการทั้ง PVE แล้วก็ PVP ครับจะเป็นอาชีพที่เวลาลงสนามใหญ่ๆเนี่ยอาชีพนี้จะค่อนข้างโดดเด่นครับ buff เพื่อนทั้งทีม hate มอนหมู่อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ถัดมาที่อีกหนึ่งสำนักนะครับสำหรับสุสานโบราณกันบ้างครับสำนักนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับในสุสานโบราณเนี่ยจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของสายควบคุมครับอาวุธของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระบี่นะเก่งในเรื่องของการสร้างภาพลวงตาล้างสถานะสลับตำแหน่งก็คือเคลื่อนที่แบบเร็วๆแบบนั้น การเคลื่อนที่ของสุสานโบราณเนี่ยก็จะค่อนข้างพลิ้วไหวไปอยู่ตามอากาศแบบนั้นครับมี passive ในการลด cooldown วิชาตัวเบาต่างๆ แล้วก็คอยโจมตีศัตรูจากระยะไกลด้วยกระบี่บินมาแบบนั้นครับผม ถัดมาครับมาเป็นที่วัดธาตุทองกันบ้าง เอ้ยไม่ใช่ครับธาตุทองเฉยๆธาตุทองเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 สำนักครับสำนักแรกก็คือเทียนหวัง มาถึงตัวละครสายหอกยาว เป็นตัวละครสายแท้งสายเปิดสนามกันบ้างครับ นอกจากหอกที่ยาวของเขาแล้วนะครับเขายังมาพร้อมกับเกราะของเขาเนาะเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ก็จะเป็นสายแท้งมีความสามารถในการสร้างเกราะแล้วก็ดึงดูดหรือว่า hate monster ได้ และยังมีการต้านทานพวกสถานะผิดปกติต่างๆด้วยครับตัวละครนี้ก็จะเป็นสายแท้งที่แท้ถูก ถัดมาครับมาที่กระบี่ลี้ลับกันบ้างครับผม อีกหนึ่งสำนักครับที่มีความโดดเด่นในการใช้ตัวของกระบี่ แต่ว่าเป็นกระบี่แบบกระบี่ลี้ลับนะครับก็จะเป็นกระบี่ที่มีลักษณะเป็นกระบี่เล็กด้วย แล้วก็กระบี่ใหญ่ด้วยแบบนี้นะครับผมซึ่งในสำนักนี้ครับเขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของการทำ damage แนวหน้าที่สามารถเข้าไปฟาดฟันศัตรูได้ มีความสามารถในการทำ CC ศัตรูได้ในสนามรบแนวหน้าครับผลักศัตรูให้กระเด็นหรือว่าหยุดศัตรูด้วยการ stun ได้ครับผมเป็นตัวเปิดสนามที่ดี และก็ยังพอที่จะแทงด้วยตัวของเขาเองได้ด้วยครับ มี passive พวกลด damage ต่างๆ เทียนหวังเนี่ยแทงแบบจ๋าๆ ส่วนกระบี่ลี้ลับเนี่ยก็จะเป็นแทงแบบมีกึ่ง damage ไปเปิดสนามแบบนั้นครับ ถัดมาที่สำนักเส้าหลินครับผม เป็นอีกหนึ่งชื่อสำนักที่หลายๆ คนคุ้นเคยนะครับสำหรับเส้าหลินนะครับก็จะใช้อาวุธเป็นไม้กระทานะครับสำหรับสำนักนี้เนี่ยก็จะเก่งเรื่องของการควบคุมพื้นที่ครับแล้วก็เป็นสายที่ค่อนข้างสมดุลด้วย การโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบใช้เวทนะครับผมนี่ก็จะเป็นอาชีพสายเวทนั่นเองทำ damage ได้ประมาณหนึ่งสามารถควบคุมพื้นที่ได้ แล้วก็ยังสามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของตัวละครในทีมได้ฮิวได้โจมตีได้ค่อนข้างสมดุลเลยทีเดียวครับสำหรับเส้าหลิน แต่แน่นอนครับจากสำนักเส้าหลินเนี่ยจะบวชเป็นพระได้เขามีจำกัดเพศด้วยเนาะเฉพาะเพศชายเท่านั้นครับ ถัดมาที่ธาตุไม้กันบ้างครับสำหรับสำนักแรกคือไปลู่ครับผมมาอาชีพสายโจมตีระยะไกลกันบ้างนะครับกับตัวของไปลู่เนี่ยเขาจะใช้ธนู อาชีพนี้ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีที่แม่นยำแล้วก็รุนแรงครับแถมยังเป็นวงกว้างด้วย แต่ก็ต้องแลกมากับตัวของเขาเนี่ยที่ขยับตัวไม่ได้เร็วมากนะถ้าอยู่ระยะไกลแล้วก็จะสามารถทำ damage ได้อย่างดีเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะประชิดก็ต้องระวังกันหน่อยล่ะ มาที่อีกหนึ่งสำนักครับกับหมื่นบุปผาครับผมกับอาวุธของเขาก็คือพู่กันนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับที่โจมตีระยะไกลครับผม อาชีพนี้ก็จะเป็นกึ่งฮิวด้วย แล้วก็สามารถควบคุมสมรภูมิด้วยการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับทีม พร้อมกับเสริมค่าพลังป้องกันให้กับทีมได้ครับแถมยังสนับสนุนการโจมตีจากระยะไกลได้เป็นอย่างดีด้วย ติดสถานะ debuff ต่างๆ อาชีพนี้จะออกเป็นแนวโจมตีระยะไกลได้บ้าง แล้วก็เป็นอาชีพสายแนว heal heal buff buff แบบนั้นครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีประโยชน์มากๆกับทีมครับผม มาต่อกันที่ธาตุน้ำครับกับวังวารีครับผมสำหรับวังวารีนะครับก็จะเป็นอาชีพสาย support แบบเต็มรูปแบบเลยครับอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพสาย heal แบบ heal จริงๆ แล้วก็มีพวก buff ป้องกันสนับสนุนต่างๆ heal regen ให้กับทีมแบบนั้นครับผมถ้าเกิดว่าใครต้องการเล่นอาชีพสาย heal ไปช่วยเสริมปาร์ตี้หรือว่ากิลนะครับอาชีพนี้เรียกว่าขาดไม่ได้เลยครับสำหรับวังวารีครับผม และมาปิดท้ายด้วยสำนักสุดท้ายครับกับฉางเกอร์อีกหนึ่งอาชีพตีระยะใกล้สายใช้กระบี่นะครับผมสำหรับมือกระบี่ฉางเกอร์เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องของการโจมตีที่รวดเร็วแล้วก็มีความคล่องตัวสูงครับมีพวก skill หลบหลีกต่างๆค่อนข้างดีและก็สามารถตรึงศัตรูเอาไว้อยู่กับที่ได้ด้วยเหมาะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบเล่นสาย combo โจมตีไวๆแบบโจมตีเข้าไปโจมตีล็อกขาตีตีแล้วกระโดดออกมาอะไรแบบนั้นครับอาชีพนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่ว่องไวที่สุดเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกอาชีพตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะครับในหน้าของการสร้างตัวละครเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของเกมนี้ครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกรูปร่างหน้าตาของตัวละครเนี่ยได้หลายรูปแบบเลยครับแล้วก็หลังจากเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆยังสามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมได้เรียกว่าปรับได้หลายแบบมากๆครับปรับโครงหน้าต่างๆครับผมปรับม่านตาเป็นสีต่างๆแบบนี้เรียกว่าเขาค่อนข้าง detail มากๆตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยจะค่อนข้าง unique ต่างจากตัวละครอื่นๆหรือว่าคนอื่นแน่นอนครับผมส่วนผมเนี่ยขอเล่นเป็นไปลู่นะครับผมก็สร้างมาเป็นตัวละครผู้ชายแบบนี้นะครับ หลังจากสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วครับมาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 กับ gameplay ในช่วงเริ่มต้นครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ gameplay ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมี tutorial สอนเราอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับหรือจะเป็นการกดใช้ skill ทั้ง 4 ของเขา skill แต่ละ skill เนี่ยก็จะมี cooldown ของตัวเองครับและก็จะมี skill พิเศษ skill ulti 1 skill นอกจากนี้ยังมีระบบที่เราเนี่ยกดตัวของ space bar เพื่อใช้ในการหลบหลีกด้วยเวลาเราตีเนี่ยเราไม่ใช่เพียงแค่กด skill ไปอย่างเดียวนะต้องคอยหลบไปหลบมาด้วยครับและ skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการยิงไปเป็นพื้นที่ด้านหน้าเวลาเราเล่นนะครับมันก็จะมีการไล่การอะไรกันประมาณหนึ่งเราเห็นพื้นที่สีแดงๆเราก็จะต้องคอยหลบ skill ต่างๆด้วยครับและในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะค่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆเขาก็จะมีระบบ gameplay มาสอนเราเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรืออีกหนึ่งจุดเด่นมากๆของเกมนี้คือการกระโดดต่อเนื่องในอากาศครับเรียกว่าท่องยุทธจักรจริงๆเวลากระโดดไปในอากาศแล้วเราสามารถกระโดดข้ามตัวของบ้านที่พักอาศัยต่างๆได้เขาเป็น world map ใหญ่เลยทีเดียวครับนอกจากนี้ยังสามารถเรียกนกมาขี่ได้อีกด้วยครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 กับ quest นะครับผม โดยเกมนี้เนี่ยเขาจะแบ่ง quest ออกมาเป็น quest หลัก quest รอง แล้วก็ quest สอนครับผม โดยหลักๆนะครับในช่วงเริ่มต้นเกมให้เพื่อนๆเนี่ยเล่น quest หลักไปได้เรื่อยๆเลยครับ ก็จะเป็น quest สีทอง เกมเนี่ยจะมีระบบ auto quest ให้อยู่แล้ว เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่ตัวของ quest ครับ ตัวละครเพื่อนๆก็จะวิ่งไปทำ quest เรื่อยๆด้วยตัวเอง และเวลาเพื่อนๆเนี่ยทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจุดที่เราจะตันในตัวของ quest นะครับ มันจะมีช่วงเลเวลต่างๆครับที่เพื่อนๆเนี่ยจะขึ้นว่าตัวละครต้องถึงเลเวลเท่านั้นเท่านี้ก่อนถึงจะทำ quest ต่อไปได้ ในช่วงนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องสลับตัวเองมาทำ quest รองหรือว่า quest สอนครับผม โดย quest ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆแค่คลิกคลิกตามเขาไปได้เลยครับผมก็สามารถทำได้แล้ว เราก็จะได้ EXP มาเรื่อยๆ อัพเลเวลไปเรื่อยๆแบบนั้นครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำ quest ค่อนข้างหมดแล้ว แต่ว่าสมมุติว่าเลเวลของเราเนี่ยยังไม่ไปต่อครับ อย่างผมตอนนี้ผมติดอยู่ที่เลเวล 30 ไม่ยอมไป 31 เราจะสามารถทำได้ 2 วิธีครับ ก็คือการทำรายวัน มันจะมีภารกิจรายวันต่างๆ โดยเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราเข้ามาในหัวข้อรายวันนะครับ เขาจะบอกเลยว่าตัวของ dungeon ในรายวันเพื่อนๆจะต้องลงอะไรบ้าง หน้านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยคอยไปกดเข้าร่วมต่างๆในรายวันครับ ซึ่งในรายวันเนี่ยก็จะมีตัวของค่า EXP ต่างๆ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ สามารถอัพเลเวลไปได้เรื่อยๆ และแน่นอนครับ เขาก็จะมีรอบจำกัดด้วยสำหรับรายวันหรือว่ากิจกรรมบางอันที่อยู่ในรายวันนะครับ นอกจากรายวันแล้วนะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดหนึ่งเพื่อนๆ ก็จะเจอกับรายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์ต่างๆเนี่ยก็มีเรื่องของจำนวนครั้งที่เพื่อนๆ สามารถลงได้เหมือนกันครับและนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะเข้ามาทำในทุกๆวันนะ นอกจากที่เพื่อนๆเนี่ยจะลงได้รับ EXP ต่างๆ ของรางวัลต่างๆ แล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็ยังสามารถรับของรางวัลที่เป็นหีบสมบัติด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนรางวัลที่เราทำต่อวัน หรือว่าทองหรือว่าเพชรที่เราจะได้ต่อวันด้วยครับ และที่สำคัญครับจะได้ตั๋วในการสุ่มคู่หูด้วย หรือว่าตั๋วในการกดกาชานั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำรายวันกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเลเวลเนี่ยก็ยังไม่อัพสักทีนะครับถัดมาเนี่ยก็จะมาที่ระบบถัดมากับการฝึกตนครับผมเราจะมาในหัวข้อที่ 2 กับผลตอบแทนตรงกลางตรงนี้นะครับข้อฝึกตนเนี่ยจะอยู่ในมุมขวาบนเหมือนกันนะครับด้านล่างกิจกรรมเนาะเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปฝึกฝนหรือว่าไปตี monster นั่นเองครับเราสามารถกดไปฝึกได้เขาเนี่ยจะนำพาเราไปยังสถานที่หรือว่า monster ที่ใกล้เคียงกับช่วงเลเวลของเราที่สุดนะครับ โดยเวลาเพื่อนๆมาที่หัวข้อฝึกตนนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เกมนี้เนี่ยดีมากๆเลยครับ ก็คือเขามีระบบ auto ด้วยเนาะ อันนี้เราสามารถใช้ใน quest หรือว่าเรามาใช้ในการฟาร์มก็ได้ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่มุมทางด้านขวาของจอที่เป็นรูปดาบไขว้แบบนี้นะครับผม เราเนี่ยจะตีมอนในพื้นที่และเราก็จะตีแบบอัตโนมัติแบบนี้ครับ โดยปกติแล้วเวลาเราตีมอนเนี่ยเราจะได้ EXP แบบไม่เยอะมากนัก อย่างอันนี้ผมได้เพียงแค่ 60 เท่านั้นแต่ในระบบฝึกตนนี้นะครับ เราสามารถกดมาที่ระบบฝึกตน แล้วก็ไปกดตัวของการเปิดใช้งานครับผม ถ้าเปิดไปเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ค่าฝึกฝนประสบการณ์เนี่ยคูณไปเลยครับ 10 เท่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันมีระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ ก็จะมีแบบการเติมเงินเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะได้ระยะเวลาอะไรต่างๆ พวกนี้นานขึ้นหรือว่าเยอะขึ้นครับ ผมจาก 60 เนี่ยก็จะได้มาเป็น 600 ครับ เราก็จะสามารถปล่อยบอทเอาไว้แบบนี้ได้ต่อวันครับ เพื่อทำการเก็บเลเวลนั่นเองครับผม ถัดมาครับมาในฝั่งของการอัพตัวละครกันบ้างครับกับหัวข้อที่ 6 ของเราแล้ว เกมนี้เนี่ยตัวละครจะเก่งได้ครับก็มีหลายหัวข้อด้วยกันเลย มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกครับกับกระเป๋าก่อนเลยครับให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกไปที่ตัวของกระเป๋ากันได้เลยครับในหน้ากระเป๋าเนี่ยเพื่อนๆจะเจอของสวมใส่ต่างๆนะเกมนี้แน่นอนครับก็จะมีระบบตีบวกเข้ามา ก็จะมีการสะสมหรือว่าฟาร์มเจ้าหินตีบวกมาเรื่อยๆนะครับ และเขาก็จะมีเรื่องของการตีบวกเป็นขั้นๆด้วย อย่างเช่นบางภารกิจเนี่ยต้องการการตีบวกที่เสมอกันในแต่ละขั้นแบบ 5 ทุกชิ้น 10 ทุกชิ้นอะไรแบบนี้ครับ เราสามารถกดใช้ระบบตีบวกอัตโนมัติได้เลย มันจะค่อยๆบวก 1 ไปเรื่อยๆครับ หรือจะตีด้วยตัวเองแบบนี้ก็ได้ก็จะมีโอกาสล้มเหลวด้วยนะครับ โอกาสสำเร็จเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางจอเนาะ หรือจะกดตีบวกอัตโนมัติไปแบบนี้ มันก็จะค่อยๆตีของมันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับก็ง่ายดีเหมือนกันทุกคน โดยระบบตีบวกนะครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนอาวุธไปถัดๆไปเนี่ย ระบบตีบวกพวกนี้มันก็ยังอยู่ในเลขเดิมนะครับ ก็เราคอยหาของที่มันดีขึ้นมาใส่ได้เรื่อยๆเลยครับ ถัดมาครับมาที่ระบบหัวข้อถัดมาคือฝัง โดยทั่วๆไปเวลาเราทำ quest นะครับ หรือว่าได้รับภารกิจต่างๆเนี่ย เราก็จะมีฝังหินวิญญาณพวกนี้มาบ้างครับ ซึ่งพวกนี้มันก็จะเป็นการบวก status ต่างๆให้กับอาวุธของเรา อย่างอาวุธบางชิ้นเนี่ยก็จะสามารถฝังได้หลายอัน แต่ว่าบางอันเนี่ยก็จะฝังได้แค่เพียงช่องเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างตรงนี้เวลาเราฝังเข้าไปเนี่ยของเก่าก็ไม่ได้มีอะไรครับ สามารถถอดได้แลกกับเงินเล็กน้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเสริม status ไปอีกเล็กน้อยครับ ในหัวข้อ skill นะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมี skill หลักของเขา 4 skill และก็จะมี skill ที่เป็นเหมือน skill เสริม skill ulti เนี่ย1 skill ครับ อย่างอาชีพผมที่เป็นป่ายลู่เนี่ย skill ulti ของเขาจะบวกทุกๆสิ่งเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็น damage ความเร็วในการเคลื่อนที่ต่างๆ กดก่อนที่จะเอาไปใช้ skill อื่นๆ แบบนั้นก็จะแรงขึ้นครับ โดย skill เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น skill active และมี skill เสริมของเขานะครับเสริมเข้ามาเพื่อนๆเนี่ยใช้ skill ไหนบ่อยก็สามารถกดอัพ skill ไปได้เลยครับแล้วเราก็สามารถกด reset แต้ม skill ได้หรือว่ากดแนะนำอัพ skill ก็ได้เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีการแนะนำหรือว่าอัพ skill อัตโนมัติอยู่แล้ว นอกจากตัวของ skill ที่เป็น active แล้วนะครับ ยังมี skill ในกลุ่มของ passive ด้วย ก็จะเป็นพวกแบบการทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแม่นยำมากขึ้น มีค่าพลังกายมากขึ้นต่างๆครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมให้ตัวละครเก่งขึ้นได้อย่างดีเลยครับ นอกจากนี้ตัวละครเรายังเก่งขึ้นได้ด้วยหัวข้อแดนจิตตรงนี้ด้วยครับผม จะเป็นเหมือนแบบการเพิ่ม status เล็กๆ น้อยๆครับผม เราสามารถกดแบบค่อยๆ อัพไปได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะมีการเสริมพลังโจมตีค่าพลังชีวิตต่างๆครับ ยังมีระบบยศด้วยที่เราเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนยศไปเรื่อยๆครับ พลังต่อสู้หรือว่า status โดยภาพรวมของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยครับอันนี้เราก็จะต้องคอยหมั่นอัพไปเรื่อยๆนะทำ quest ไปเรื่อยๆก็อัพไปเรื่อยๆแบบนั้นครับ ถัดมาครับมาต่อกันที่หัวข้อที่ 7 กับระบบประมูลแล้วก็แผงลอยครับผม อันนี้ก็คือระบบ trade ของเกมนั่นเองครับ โดยเกมเนี่ยจะแบ่งสกุลเงินมาเป็นตัวของสกุลเขียวๆแบบนี้เหมือนเป็นหยกแบบนั้นครับ พวกนี้เนี่ยจะเอาไว้ซื้อ skin หรือว่าซื้ออะไรต่างๆ และก็ยังมีตัวของตำลึงที่เป็นสีทองแบบนี้นะครับ ตัวของตำลึงเนี่ยเราจะสามารถใช้ในการซื้อของสวมใส่หรือว่าประมูลโลกแบบนี้ได้ครับ ซื้อกันด้วยสกุลตัวเป็นเงินแบบนี้เลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเจ้าหยกเขียวหรือว่าตำลึงครับ เราสามารถเติมเงินซื้อได้เนาะ อย่างเจ้าหยกเขียวเนี่ยก็ประมาณ 3,000 บาทได้ 6,480 นะครับผม หรือจะเป็นตำลึงนะครับผมก็เวลาเติมเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น 2,990 บาท ก็จะอยู่ที่ 1,480 คูณ 2 ไปแบบนั้นครับผมสำหรับคนที่เติมครั้งแรกเนาะเจ้าสกุลเงินสุดท้ายที่เป็นเหรียญเงินธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ในการอัพตัวละครหรือว่าถอดของใส่ของอะไรต่างๆโดยทั่วๆไปครับอัพ skill ต่างๆก็จะใช้อยู่แล้วอันนี้ก็หาไปได้เรื่อยๆได้เลยครับ นอกจากหน้าประมูลแล้วนะครับยังมีหน้าแผงลอยด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นของใช้อื่นๆนะครับที่มันไม่ได้เป็นของแบบหายากแบบเมื่อสักครู่นี้เริ่มมีการระบุเป็นอาชีพอาชีพอย่างนี้มากขึ้นครับซึ่งในช่วงเริ่มต้นเกมแบบนี้ตรงแผงลอยเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาขายอะไรมากนักนะครับผมนอกจากที่เราสามารถซื้อได้แล้วนะครับเรายังสามารถขายได้ด้วยเนาะอะไรที่เราไม่ใช้เราก็สามารถเอามาวางขายได้ในสกุลตำลึงแบบนี้ครับ ถัดมาครับมาต่อกันที่หัวข้อที่ 8 กับการเติมเงินนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยเรียกว่าระบบการเติมเงินในช่วงเริ่มต้นการเติมเงินเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆเห็นไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการเติมด้วยตัวของหยกเขียวหรือว่าจะเป็นการเติมด้วยตัวของตำลึงทองแบบนี้นะครับผมซึ่งอันนั้นก็จะเป็นตัวสกุลเงินเนี่ยที่เพื่อนๆสามารถมาซื้อในร้านหายากได้เนาะถามว่ามีอะไรที่ผมเชียร์เป็นพิเศษไหมณวันแรกก็ยังไม่มีอะไรที่เชียร์เป็นพิเศษครับถ้าคุ้มสุดในช่วงเริ่มต้นสำหรับใครที่เป็นสายกาชานะครับก็จะมาอยู่ในหน้าร้านหายากที่ลดหนักๆตรงนี้เลยครับก็จะมีตัวของตั๋วกาชาอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะครับเขาลดถึง 91% แต่จะซื้อได้แบบจำกัดจำนวนครั้งเนาะ นอกจากร้านของหายากแล้วนะครับยังมีตัวของฝั่งของสวัสดิการโดยมาตรฐานเกมทั่วๆไปเนาะจะมีสิ่งนี้ครับกับสิ่งที่เรียกว่าการ์ดสัปดาห์หรือว่าเดือนครับผมก็จะเป็นการรับเพชรหรือว่าตัวของค่าตำลึงรายวันตัวนี้จะมีระบบที่มันเป็นแบบ7วันด้วยแล้วก็มีระบบที่เป็น30วันด้วยซึ่งราคาเนี่ยก็จะเป็นตามตรงนี้เลยครับผมเชียร์ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยดูการ์ดรายสัปดาห์กับรายเดือนแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มเติมนะครับผมหรือจะดูตัวของแพ็ครายวันก็ได้อันนี้ก็จะเป็นแบบราคาถูกๆหน่อยและแนะนำครับใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ของจากเกมนี้แต่ไม่อยากเติมเยอะมาเติมแพ็ครายวันแค่9บาทแบบนี้ก็ได้ และอีกหนึ่งระบบนะครับที่หลายๆเกมมีก็คือพวก Valor Pass หรือว่า Battle Pass นั่นเองครับก็จะอยู่ในหัวข้อของป้ายศึกนะเขาก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราทำครับแล้วก็มีการปลดล็อกระดับทั่วไป Elite ฉบับสะสมแบบนั้นก็จะได้รับของรางวัลมาอัพตัวละครกันครับผมอันนี้ก็ถือว่าได้รับของรางวัลเยอะเลย ทีนี้ก็มาที่คำถามว่าแล้วเติมอะไรล่ะใช้งานหรือว่าเติมแล้วคุ้มสุดมาที่หัวข้อแพ็ครายวันแบบนี้เพื่อนๆจะเจอกับแพ็คของที่มันเป็น9บาทเท่านั้นเนาะเวลาเพื่อนๆเนี่ยเติมเงินอะไรก็ได้นิดเดียวแค่9บาทเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆมาพวกหัวข้อที่เป็นแบบเติมเงินครั้งแรกแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลกันไปเรียบร้อยเลยครับสำหรับอาวุธทองแบบนี้ครับเสีย9บาทแต่ได้รับอาวุธทองอ่ะทุกคนและอันนี้ก็คือวันแรกด้วยในวันที่2กับ3เนี่ยเราก็ยังได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยครับเป็นตัวของคู่หูระดับ super rare แล้วก็ในวันที่3เนี่ยก็จะมีพวกแบบประดับเอวตัวของหลังถาวรมีดาบเท่ๆไปแบกอยู่ตรงหลังแบบนั้นครับผมนอกจากนี้ครับหัวข้อที่มันเป็นสีเหลืองๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดคลิกดูได้เลยเนาะมันก็จะเป็นแบบการเติมเงินอีกเล็กๆน้อยๆครับอันนี้ตามกำลังทรัพย์ของเพื่อนๆเลยครับ มาถึงที่หัวข้อที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมสำหรับหัวข้อถัดมาหัวข้อที่ 9 กับระบบกาชาเกมนี้ครับคลิกไปที่หัวข้อคู่หูทางด้านขวามือเลยครับผมเมื่อจะเจอกับหัวข้อคู่หูเวลาเราจัดทีมลงสนามของเรานะครับในฝั่งหน้าหลังแบบนี้เนาะสมมุติว่าเราเป็นตัวตีไกลเราก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับเรายังสามารถจัดทีมลงไปเพิ่มเติมได้ครับผมให้ตัวละครของเราเนี่ยมีแบบจัดด้านหน้าด้านหลังแบบนี้โดยเราเนี่ยจะสามารถจัดได้สูงสุดตามเลเวลของตัวละครครับอย่างของผมตอนนี้3ตัวก็จะอยู่ที่เลเวล30ครับ4ตัวก็จะตอนที่เลเวล40เพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะจัดใครอยู่แนวหน้าแนวหลังแบบนี้ครับผมโดยคู่หูเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้จากการสุ่มกาชานะครับโดยวิธีการสุ่มคู่หูก็ที่มุมซ้ายล่างเลยครับเพื่อนๆจะเจอกับหัวข้อสุ่มคู่หู โดยการสุ่มคู่หูนะครับเพื่อนๆจะสามารถสุ่มคู่หูระดับ R หรือว่าระดับ rare ธรรมดาเนี่ยได้จากการใช้ตัวของตัวเงินธรรมดามาสุ่มนะครับโดยทั่วๆไปเราก็ไม่ต้องมาเสียเงินสุ่มนะทุกคน มันจะมีฟรีอยู่เป็นรายวันนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยเขาก็จะเป็นการเปิดม้วนคัมภีร์แบบนี้อันนี้ก็จะได้ตัวละครระดับแบบอย่างดีก็คือ R นะครับแต่ทีนี้เราเลื่อนกาชาครับไปที่หน้าถัดไปเราจะได้เจอกับการสุ่มคู่หูในระดับที่ค่อนข้าง rare นะครับมีแบบ LR เป็น Legendary เลยหรือ SSR นะครับหรือว่าจะเป็น SR ซึ่งผมบอกเลยว่า rate ก็มีความโหดร้ายอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน LR กับ SSR เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 1% นะครับ Super Rare อยู่ที่ 8% ครับแล้วก็ Rare 25 แล้วก็ Uncommon หรือว่าสีเขียวเนี่ยอยู่ที่ 66% ครับและการสุ่มเนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่200 roll ด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวล่ะทุกคนทุกๆ10 roll เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะได้ SR มาเนาะถ้าได้ SSR หรือว่า LR เนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงดีมากๆครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม10 roll ให้ทุกคนดูกันนะครับผม ดูกันครับ ปึ๊บ มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลากสกอร์แนวยาวมาเพื่อเปิดม่านปรืดอุ๊ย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 เขียวเขียวฟ้าเขียวฟ้าเขียวฟ้าฮึบม่วง ฮึบ ม่วงก็คือ SR นั่นเองครับผม ก็จะเป็นแบบ10ตัวละครที่ผมสุ่มมาได้สักครู่นี้นะใครได้ SSR หรือ LR มาอวดกันหน่อยนะครับผมเนี่ยสุ่มมาประมาณแบบ 20-30 ทีแล้วแต่ยังไม่ได้เลยครับและแน่นอนครับในการสุ่มได้มาเราก็ยังสามารถอัพเลเวลตัวของตัวละครที่เราสุ่มได้ด้วยครับ และมาปิดท้ายกันด้วยระบบที่ 10 สุดท้ายกับอื่นๆครับจริงๆแล้วเกมนี้ยังมีระบบอีกมากมายให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองเล่นกันเนาะแต่เมื่อกี้เป็นระบบหลักๆที่ผมอยากจะมาแนะนำสำหรับตัวของผู้เล่นใหม่ไปก่อนระบบอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกระบบกิลด์นะครับเกมนี้ก็มีกิลด์ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปสู่ดินแดนกิลด์ได้ กดเข้ากิลมาแช่น้ำออนเซ็นอะไรแบบนี้อยู่ในตัวของกิลได้ครับ หรือจะเป็นระบบความสำเร็จนะครับผมเวลาเราอัพตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ตัวของตำลึงมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ หรือจะเป็นระบบสิทธิ์อาจารย์นะครับเราสามารถมีอาจารย์ได้หรือว่ามีสิทธิ์ได้นะครับใครอยากมาเป็นอาจารย์สึสึคุงก็ลองกดขอมาได้นะครับผมหรือจะเป็นระบบฉายาเนาะฉายาบางฉายาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเขียนอยู่ด้านบนหัวแบบนี้แล้วก็มี status เพิ่มเติมได้ครับหรือว่าจะเป็นพวกออร่าต่างๆเป็นประกายวิบวับวิบวับอะไรแบบนี้ครับผมก็ช่วยในเรื่องของการเสริม status ได้เหมือนกันครับผม สุดท้ายก็เป็นพวกพาหนะนะครับพวกนี้เราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนพาหนะของเราได้นะครับผมเปิดใช้งานหลอมวิญญาณตัวของพาหนะแบบนี้ก็จะมี status เพิ่มเติมให้เราได้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีขวาบนนะครับที่เป็นระบบสันติภาพกิลแล้วก็ทุกคนอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่เราจะโจมตีเพื่อนๆคนอื่นไหมอะไรแบบนี้นะครับผมสันติภาพก็คือไม่โจมตีเลยนะครับอย่างกิลก็คือผู้เล่นที่อยู่นอกกิลสามารถโจมตีกันได้หรือว่าทั่วทั้งเซิร์ฟก็คือใครเข้ามาก็บวกหมดอะไรอย่างเงี้ยใครที่เป็นคนชอบสาย PVP เนี่ยก็สามารถเลือกชื่อตรงนี้ได้นะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ 10 ระบบของผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ใครที่อยากลองดาวน์โหลดกระบี่เย้ยยุทธจักรมาลองเล่นนะครับทุกคนเนี่ยสามารถโหลดได้แล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของ iOS Android หรือว่าจะเป็นตัวของ PC ก็ตามซึ่งภาพที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน PC นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็รายละเอียดของเกมเนี่ยไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวจะปักหมุดตัวของลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ด้วยใครสนใจเกมนี้ก็อย่าลืมมาลองดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 คลิปแรกที่ผมเอามาฝากกันแล้วครับก่อนจากกันขอขอบคุณ 162,132 Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมเนี่ยโอ้โหสึสึคุงสุดหล่อเจ้าพิภพเจ้ายุทธจักรคนนี้นะครับผมก็ขอตัวไปท่องยุทธจักรต่อแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ ว้าวฉากสวยสุดๆไปเลยทุกคน
Next time, let's go fish blasting together.